สวัสดีวันนี้ฉันจะพานำเที่ยวเองต่อจากเยาวราชคลิปนี้ฉันจะใช้สิริในการพูดเนื่องจากฉันเสียงไม่ดีนะช่วงนี้ จุดเริ่มต้นของการเดินทางนี้มาจากฉันอยากกลับบ้านแบบถูกๆและชิลๆจึงคิดว่าจะไปนั่งรถไฟที่หัวลำโพงเพราะมันใกล้และเดินนิดเดียว ฉันจึงเดินมาเรื่อยๆจนถึงสถานี
ชานชาลาที่สิบเอ็ดออกจากสถานีได้เลยค่ะ
เมื่อถึงสถานีแล้วฉันจึงเข้าไปซื้อตั๋วโชคดีมากที่รถไฟกำลังจะมาอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีฉันจึงเข้าไปติดต่อดูราคาตั๋วซึ่งมีราคาที่ถูกมากเพียง ห้า บาทเอง ผ่านไปประมาณ สิบ นาทีรถไฟคันแรกได้เข้ามาฉันจึงรีบกินให้หมดสักพักก็ได้ยินเสียงรถไฟขบวนดังกล่าวกำลังจะออกฉันจึงรีบวิ่งไปขึ้นรถไฟโดยรู้หรือไม่ว่ามีรถไฟสองคัน ฉันเพลิดเพลินไปกับวิวในเมืองที่ไม่คุ้นเคยและไม่คุ้นทางฉันก็ไม่ได้อะใจอะไรนั่งชิลๆไป ฝนทำให้ฉันเกือบหลับ ฉันนั่งไปสักพักใหญ่เริ่มรู้สึกยิ่งห่างไกลเมืองขึ้นทุกทีทีมีแต่พื้นที่สีเขียวฉันจึงตัดสินใจเปิด จี พี เอส สรุปฉันนั่งรถไฟผิดคัน สภาพ
ครับ แล้วนี่ก็คือสภาพคนนั่งรถไฟผิดคันนะครับ คือถ้านั่งเลยนิดหนึ่งนี่ถ้าไม่รู้ตัวไม่เปิด จี พี เอส นี่ถึงแล้วนี่สุวรรณภูมินะฮะ มาทำอะไรวะตรงนี้ <laughs> นี่เราอยู่ลาดกระบังนะฮะ โอเค ประสบการณ์ดีๆที่ลงตัว